เฮ้ย อันนี้มาทำหยังกันอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
มาเฮ็ดหยังกัน
พี่น้องป้องปายไง
<laughs> โอ้ย หลบฝน หลบฝน เบิ่งถ่ายเป็นหลักฐานให้เมียเบิ่งไง นี่นะ หลบฝน ฝนตกอีหลีนี่ <laughs> อันนี้เจ้านิวอะ
เจ้านิว พี่น้องป้องปาย
เจ้าวัด
มานี่
เจ้าหมาน เจ้าหมาน หมาน อันนี้เมียนปลา ใส่คนหล่อเว้ย มา มา จะอาร์ต จะอาร์ตคอกสวน โอ้ย ไปอยู่ใกล้กันนี่ 19 ร่องอะกับเจ้าวัดนี่ จักไผ เออ 19 ร่อง จักไผรอกันไผ แต่ว่าเมียนป้ามาอันดับหนึ่ง เมียนป้า เมียนป้ารอกันหมู่
ว่าสิไปสิเลี้ยงนมกระป๋อง สิเลี้ยงนมซ้อน ซ้อนหนึ่ง
ครับ ครับ พี่น้อง ฝนตกมาหลบฝนอยู่ในอันนี้ อิหยังก็กระท่อมเนอะ เขาเรียกอิหยัง ศาลา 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 เออ ศาลา
คอนโด ว่ากระท่อม
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วว่าสิไปเตะต่ออยู่ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนี่
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องป้องปาย
โอ้ย คนดัง คนดัง อยู่คลิปบ่าวทองว่ะ เอา ไอ้ปิดคลิปเนี่ย คลิปนี้เอาไว้สักนี่ คลิปหน้าเจอกันใหม่
โอเค โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่ เออ
บายบาย
บายบาย
เอ